ขอบคุณนะคะแม่ เหลือนักดนตรีนะคะ แม่เหลือนักดนตรีค่ะ นักดนตรีมียี่สิบค่ะอันนี้บวกเมียที่บ้านแล้ว โอ้ขอบพระคุณค่ะเทศบาลเมืองวังสะพุงเจอกันวันที่แปดเมษากับหมอลำใจเกินร้อยใช่ไหมคะ โอเคสองวงแอนอรดีด้วย หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ พบพอกันวันที่แปดเมษาเนาะ สองวงเลยประชันกันเลยนะคะ หนูเชื่อว่ายังไงหนูก็ชนะค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกเขาเป็นผู้ชายก็ต้องยอมแพ้หนูอยู่แล้ว ผู้หญิงเราก็ต้องมีหมัดเด็ดเป็นธรรมดานะแม่เนาะ ใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวจะพาทุกท่านสีซอค่ะ
จ้า
เอ้าเว้ยวันไหนนะมัว ว้าย
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณหลายๆครับผม
ลูกชายลาเพิ่นเนาะ จ้า
ขอบคุณ
แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวนักดนตรีสิว่าเล่นให้หนูเหรอตอนนี้ คนละคนละสิบยี่สิบก็ได้ค่ะตาม คือว่าเอาขันมาแทงนั่นเหรอ
สิบยี่สิบ
แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้กำลังลงขันกันอยู่
เบิร์ดแล้วเอา แม่สู้สู้แม่สู้สู้
เอ็นดูแม่แม่เอ็นดูแม่แม่อยากให้ลูกๆได้ตังค์
ลงขันกันดิ
อ๋อ
นักดนตรีอ่ะ
นี่ เรามีแบงค์ย่อยให้แม่แลกไหม เอาให้นักดนตรีพันหนึ่งเลยเหรอคะ
อ้าว
รวมกันเลย
ทั้งวงครับ <laughs> ไม่ได้
ทั้งวงก็จริงๆเข้าหัวหน้านี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเหลือลูกน้องอีกห้าร้อย ขอให้เฉพาะนักดนตรีโอ้ย เอาให้คนที่หล่อที่สุดละกันค่ะ
พี่นนท์ดี
ไม่ได้เห็นแก่เงินนะคะเห็นแก่ได้ แกชอบเล่นมุกนี้ไงอาจารย์นนท์ค่ะเห็นอย่างนี้เมียสามคนนะคะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
จังสีแล้วมันหยาดกันอยู่เลยนี่
โอ้
รอรอจังสีว่ามีเมียได้นี่
เออ
โสดค่ะ อ่ะได้ค่ะคุณแม่
สุดยอดจริงๆครับพี่นนท์
อันนี้บัตรห้าพันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ห้าพัน
แม่วันนี้อย่าเพิ่งกลับนะหนูจะบอกว่าวันนี้ทางโกบอนสาขาเลยให้หนูจับรางวัลจับทองให้ทุกๆท่านที่มาในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะอย่าเพิ่งไปไหนถ้าใครปวดขาก็นั่งนั่งนั่งลงได้แม่มานั่งข้างหน้านี่ก็ได้จ้ะ
ครับ
อ่ะหนูพูดจริงๆนะมานั่งข้างหน้านี่ก็ได้ถ้าผู้ใดปวดขาเพราะว่าอีกโดนยูคนแหละหนูสิลงประมาณสองทุ่ม
สองทุ่ม
จ้า แมนสองทุ่มว่าได้เฝ้าว่าได้เฝ้ามื่อนี้
โอ้
ค่ะ ค่ะ
อีกนานเลยนะ
สีซอค่ะทั้งหมดจับแถว ซ้ายหันค่ะ คนคอยท่าก็หลงมนเดิมพี่คนคอยท่าก็หลงมนเดิมพี่แค่นั้นเมื่อนี้ก็สองอายสองบ้านเหมือนยังว่าโดดลาจากนั้นสร้างโมงเหลือลงแล้วพวกน้ำซอเจ้าสาวหลายบ้านเขาเดิน